สวัสดีค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณบอลที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกี่ยวกับที่ดินผืนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่ดินที่แม่คุณบอลซื้อมาในราคาที่แบบ ถูกมากจนน่าสงสัย แล้วก็มีข่าวลือแปลกๆด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้คือจะมาสำรวจความน่ากลัว ปริศนาต่างๆ ในเรื่องนี้กันค่ะ
ครับผม เริ่มกันเลย
ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากที่ดินผืนนี้นะคะ เดิมทีเป็นของคุณยายท่านหนึ่งที่แบบห่วงมาก ใครมาขอซื้อให้ราคาสูงสี่ห้าแสนก็ไม่ขาย
อืม ไม่ยอมขาย
แต่จู่ๆค่ะ ก็ตัดสินใจขายให้แม่คุณบอลแค่ สี่หมื่น บาทเอง
โห จากสี่ห้าแสนเหลือสี่หมื่นมันต่างกันเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่พีคกว่านั้นคือ คืนที่ขายที่เสร็จรับเงินเรียบร้อยตอนเย็นนะคะ คุณยายกลับมาที่ที่ดินผืนนั้น แล้วก็เอ่อเอาน้ำมันราดตัวเอง จุดไฟเผาตัวตายตรงนั้นเลยค่ะ
เฮ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่มัน โอ้โห กระแทกใจมากเลยนะครับ การตายแบบนี้บนที่ดินที่เพิ่งซื้อมาหมาด
มันเลยทำให้รู้สึกไม่สบายใจกันตั้งแต่แรกเลยค่ะ แล้วก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมคุณยายถึงทำแบบนั้น
ๆ ครับ ถึงเราจะไม่รู้เหตุผลจริง ๆ แต่มันก็สร้างบรรยากาศอึมครึมความรู้สึกอาถรรพ์ให้กับที่ดินผืนนี้ทันทีเลยนะ
อืม เวลาผ่านไปค่ะ คุณบอลโตเป็นหนุ่ม ก็เลยขอย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่สร้างบนที่ดินผืนนี้
อ้าว เขากล้าไปอยู่เด้อครับ ทั้งที่รู้เรื่องราว
ตอนแรก ๆ แกก็จำได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก แถมยังชอบไปนั่งเล่นเอ่อใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านตอนกลางคืนด้วยค่ะ เห็นว่าน่าจะเป็นต้นมะม่วงนะ ไปนั่งฟังเรื่องผีแถวนั้น
ครับ แล้วเรื่องเพื่อนบ้านล่ะครับที่ว่าแปลก
อ๋อค่ะ คือข้างบ้านเนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่งแกเพิ่งเสียภรรยาไป แล้วหลังจากนั้นแกก็เริ่มมีอาการแปลกๆค่ะ เหมือนเหมือนมีสองคนในร่างเดียว
ๆ สองบุคลิกเหรอครับ
ใช่ค่ะ บุคลิกปกติก็จะเงียบๆซึมๆนะคะ แต่อีกบุคลิกหนึ่งเนี่ยจะพยายามผูกคอตายตลอดเลย
ฮะ ผูกคอตาย แล้วคุณบอลก็ไปเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆเหรอครับ
ค่ะ คุณบอลเล่าว่าเจอหลายครั้งเลยค่ะ เข้าไปช่วยไว้ได้ทันตลอด พอดึงลงมาได้คุณลุงแกก็จะดูงงๆ สับสน แล้วก็กลัวตายด้วยนะคะ มีถามตัวเองว่าครูมาทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ อะไรแบบนี้
อือหือ เหมือนไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
ใช่ค่ะ แต่แกก็ยังพยายามทำอยู่เรื่อยๆ จนครอบครัวต้องคอยระวังตัวแกเป็นพิเศษเลยค่ะ บางทีก็ต้องผูกแกไว้กับเสาบ้านบ้าง หรือแม้กระทั่งกับต้นไม้ต้นนั้น
ครับครับ เข้าใจได้ว่าพยายามห้าม แต่กลายเป็นว่าไปผูกไว้ตรงจุด เอ่อ จุดที่แกพยายามจะไปตายพอดี
มันก็ยิ่งดูแปลกๆเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็มาถึงครั้งสุดท้ายค่ะ ที่คุณบอลเห็นคุณลุงพยายามจะผูกคออีก
ครับ ครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ครั้งนี้ต่างออกไปค่ะ ตอนที่คุณบอลเห็นเนี่ย คุณลุงกำลังดึงเชือกให้แน่น แล้วแต่แกยิ้มค่ะ
ยิ้มเหรอครับ
ค่ะ ยิ้มแบบดูน่ากลัว คุณบอลพยายามจะเข้าไปช่วย แต่คุณลุงไม่ยอม ดึงเชือกแน่นขึ้นอีก คุณบอลก็เลยตะโกนเรียกคนในบ้านคุณลุง
แล้วมีคนออกมาไหมครับ
มีค่ะ คนในบ้านออกมา แต่แค่มองแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไปเฉยเลย
ฮะ ไม่ช่วยเหรอครับ
ไม่ช่วยค่ะ คุณบอลงงมาก ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเดินมาเจอพอดี ก็เลยเรียบดึงตัวคุณบอลออกมา บอกว่าอย่าเข้าไปยุ่ง
แล้วคุณลุงล่ะครับ
พอคุณบอลหันกลับไปมองอีกที ก็ไม่เห็นคุณลุงแล้วค่ะ เหลือแต่เชือกเปล่าๆห้อยอยู่ตรงนั้น
โห หายไปต่อหน้าต่อตาเลย การยิ้มนั่นก็น่าขนลุกแล้วนะ แล้วยังมาเจอคนในบ้านไม่สนใจอีก มันดูผิดปกติมากๆเลย
แล้วความจริงก็เปิดเผยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านกับครอบครัวคุณลุงก็เลยเล่าให้คุณบอลฟังว่าจริง ๆ แล้วน่ะ คุณลุงผูกคอตายสำเร็จที่ต้นไม้ต้นนั้น ไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ้าว แปลว่าที่คุณบอลเห็น ที่เข้าไปช่วย ที่ไปกอดขาดึงลงมา
ไม่ใช่คุณลุงตัวจริงค่ะ เป็นเป็นวิญญาณหรืออะไรสักอย่างที่ปรากฏให้เห็น แล้วไม่ใช่แค่คุณบอลนะคะ คนอื่นๆ ก็เคยเจอเหตุการณ์ คล้ายๆกันนี้เหมือนกัน
โอ้โห นี่คือจุดหักมุมสำคัญเลย การปรากฏตัวซ้ำๆที่เลียนแบบเหตุการณ์ตายของตัวเอง รอยยิ้มนั้นการสัมผัสได้ มันยิ่งตอกย้ำว่ามีพลังงานบางอย่าง ผูกติดอยู่กับสถานที่ตรงนั้น โดยเฉพาะต้นไม้ต้นนั้นเลยครับ
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ คืนนั้นคุณบอลกำลังสับสน คิดวนเวียนเรื่องคุณลุงอยู่ แกก็เห็น เห็นคุณยายเจ้าของที่ดินเดิม มายืนอยู่ หน้าบ้าน
คุณยายที่เผาตัวเองตายนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ คุณยายมาเตือนคุณบอลว่า อย่าไปคิดถึงเรื่องคุณลุงให้มากนัก เดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาถึงในบ้านได้
เขาในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงวิญญาณคุณลุงนะครับ
น่าจะใช่ค่ะ แล้วคืนนั้นคุณเบาก็ฝันร้ายเลย ฝันว่าคุณลุงมาชวนไปเล่นผูกคอด้วยกัน
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ คำเตือนของคุณยายเหมือนจะบอกว่าพลังงานมันเชื่อมโยงกันอยู่บนที่ดินผืนนี้ ทั้งเจ้าของเดิม ทั้งคนที่เพิ่งตายไป
สุดท้ายค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจว่าต้องเผาต้นไม้ต้นนั้นทิ้ง
ครับ ตัดไฟแต่ต้นลม
พอเผาต้นไม้ทิ้ง การปรากฏตัวของคุณลุงในลักษณะนั้นก็หายไปจริง ๆ ค่ะ
อืม แต่หายไปหมดเลยหรือเปล่าครับ
คุณมอนบอกว่าการปรากฏตัวแบบนั้นนะหายไป แต่เรื่องแปลกๆ อย่างอื่นในบ้าน หรือบนที่ดินก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆ นะคะ ไม่ได้หายไปทั้งหมด
อ๋อ
แล้วที่น่าขนลุกอีกอย่างคือ คุณคิงคนที่เล่าเรื่องนี้ในรายการ The Ghost Radio นะคะ ตอนที่กำลังเล่าสดๆ อยู่ ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ ด้วย ไฟดับเสียงแทรกเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ แสดงว่าพลังงานมันอาจจะยังอยู่จริง ๆ การเผาต้นไม้เลยเหมือนเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ หรือกำจัดแค่อาการหนึ่งออกไป
ใช่ค่ะ เหมือนตัดช่องทางการปรากฏตัวหลักของคุณลุงไปเฉย
แต่ บุคลิกหลอนโดยรวมของสถานที่นี้ มันอาจจะยังคงอยู่ โดยเฉพาะเมื่อปมการตายของคุณยายเจ้าของที่คนแรก ก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุจริง ๆ ว่าทำไมแกถึงทำแบบนั้น
ค่ะ สรุปแล้วเรื่องบุคลิกหลอนนี่ทิ้งปมไว้เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องที่ดินราคาถูกกับการตายปริศนา เรื่องสองบุคลิกของคุณลุงกับการตายซ้ำๆที่ต้นไม้ การเผชิญหน้ากับวิญญาณแบบใกล้ชิด แล้วก็คำเตือนของคุณยายอีก
ครับ มันเป็นเรื่องที่ผูกเอาโศกนาฏกรรมเข้ากับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้อย่างน่าขนลุกจริง ๆ คำถามสำคัญที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้คิดก็คือ การเผาต้นไม้มันแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงหรือเปล่า
หรือเป็นแค่การลบอาการหนึ่งออกไป
ใช่ครับ ถ้าบุคลิกหลอนที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่อยู่ที่ตัวที่ดินเอง พลังงานนั้นคืออะไรกันแน่ และมันจะแสดงตัวออกมาในรูปแบบไหนอีก ตราบใดที่ปมการตายของคุณยายยังไม่คลี่คลาย
วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกเรื่องหนึ่งนะคะ
อ๋อครับผม
ชื่อเรื่องว่าห้องใต้ต้นโพค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงของคุณแก๊ปเลย ที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในพิษณุโลก
ครับ เรื่องนี้ของคุณแก๊ปนี่ เอ่อ น่าสนใจมากนะ คือเป็นประสบการณ์ที่เขาไปเจอที่บังกะโล
ใช่ค่ะ
ที่ดันไปอยู่ใต้ต้นโพคู่พอดีเป๊ะเลย แล้วก็เจอเรื่องแปลก ๆ ที่มันไปโยงกับประวัติศาสตร์ของที่นั่นได้
โห งั้นเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเจออะไรบ้าง
ได้เลยครับ
เริ่มจากคุณแก๊ปไปติดต่องานราชการที่พิษณุโลกนี่แหละค่ะ แล้วก็หาที่พักใกล้ๆ
ครับ
ก็เจอเกสต์เฮาส์นี้ แล้วเขาขอห้องแบบบังกะโลที่แบบขับรถเข้าไปจอดข้างๆได้เลย
สะดวกดีแต่ว่า
แต่พนักงานดูลังเลนิดหน่อยนะคะ เออแต่สุดท้ายก็ให้กุญแจมา
อ่า ตรงนี้แหละครับ จุดน่าสังเกตแรกเลย คือบังกะโลหลังนั้นอ่ะมันตั้งอยู่ใต้ต้นโพคู่
โพคู่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ต้นใหญ่ด้วย แล้วบรรยากาศรอบๆบังกะโลหลังนั้นน่ะ มันจะดูเก่าๆ รกๆ กว่าโซนอื่นหน่อย
อืม
แล้วที่สำคัญคือมีศาลพระภูมิเก่าๆอะครับ หลายศาลเลยตั้งอยู่ตรงระหว่างต้นโพสองต้นนั้น
โห ฟังดูบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ
ใช่ครับ คือตามความเชื่อต้นโพโดยเฉพาะโพคู่เนี่ย บางทีก็เชื่อว่าเป็นที่แรง หรือมีอะไรสิงสถิตอยู่ ยิ่งมีศาลเก่าๆเยอะๆอีก มันก็ยิ่งเสริมบรรยากาศเข้าไปอีก
ค่ะ แล้วพอเข้าไปในห้องพักล่ะคะ เป็นไงบ้าง
ในห้องการจัดวางก็แปลกๆครับ คือเป็นเตียงเล็กสองเตียงแต่หันหัวเตียงเข้าหาประตูห้อง
ค่ะ อ้าว ปกติไม่ทำกันแบบนั้นนี่คะ
ใช่ครับ แล้วปลายเตียงทั้งสองเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ สูงจรดเพดานเลย แล้วบานตู้ทั้งหมดเป็นกระจกเงา
กระจกเงาทั้งบานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วตู้กระจกเนี่ยมันตั้งขวางทางเข้าห้องน้ำพอดีเลย
แปลกจัง คุณแก๊ปเขาสงสัยไหมคะว่าทำไม
เขาก็เดาๆนะครับว่าเอ่อบางทีอาจจะตั้งเตียงแบบนี้เพื่อเลี่ยงไม่ให้หันเท้าไปทางต้นโพใหญ่หน้าห้องหรือเปล่า
เชื่อ
ครับ แล้วเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดตอนเขานั่งทำงานในห้องนี้แหละ
ยังไงคะ
เขาได้ยินเสียงเหมือนที่นอนอีกเตียงหนึ่งมันยุบตัวเบาๆอะครับ เสียงแบบยวบ
ยวบ เหมือนมีคนนั่งเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่เบาๆนะ แล้วก็ยังรู้สึกเหมือนมีลมพัดผ่านหลัง วูบ
ทั้งที่ไม่ได้เปิดหน้าต่าง
ใช่ครับ ทั้งที่ปิดประตูหน้าต่างหมดแล้ว ลมพัดผ่านสองครั้งนะ ครั้งแรกจากประตูไปทางห้องน้ำ อีกครั้งจากห้องน้ำมาทางประตู
โห แค่นี้ก็เริ่มหลอนแล้วล่ะคะ
ยังครับ ยังไม่หมด พอลองหันไปมองเตียงอีกหลัง เตียงที่ได้ยินเสียงยวบเมื่อกี้อะครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าผ้าปูที่นอนมันยับจริง ๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ขนลุกเลยค่ะ
พวกนี้เหมือนเป็นสัญญาณเตือนเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนเจอของจริงครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นตอนที่คุณแก๊ปเขาย้ายไปนั่งอ่านเอกสารบนเตียงด้านใน เตียงที่ติดกับผนัง
แล้วก็เผลอหลับไป
ใช่ครับ เขาใช้คำว่าวูบหลับ คือเหมือนไม่รู้ตัวเลย หลับไปตอนไหนไม่รู้
แล้วพอตื่นขึ้นมา
ตื่นมานี่คือมืดสนิทเลยครับ ขยับตัวไม่ได้เลย
อะอาการแบบนี้
ครับ คล้ายๆ sleep paralysis แต่เขาบอกว่ากรอกตาไปมาได้นะ แล้วก็ได้ยินเสียง
เสียงอะไรคะ
เสียงดนตรีไทยครับ ชัดเลย เป็นเสียงปี่ชวากับเสียงกลองตะโพน
ดนตรีไทยเลยเหรอคะ ในห้องพักเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วความรู้สึกตอนนั้นคือไม่ใช่แค่ขยับไม่ได้นะ แต่รู้สึกเหมือนโดน เอ่อ โดนมัด โดนรัดตรึงไว้เลย
โดนมัด
ครับ แล้วก็เหมือนโดนเอาอะไรมาปิดตาไว้ด้วย เห็นแค่แสงรำไรไรลอดเข้ามาจากข้างล่างนิดหน่อย
โห น่ากลัวมากค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินวนรอบตัวครับ เสียงแบบสวบสวบช้าๆ เหมือนคนย่องเท้าค่อยๆ คืบเข้ามา
ฟังดูเหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่างเลยนะคะ
จังหวะนั้นแหละครับ ที่คุณแก๊ปเขารวบรวมสติ แล้วก็ประติดประต่อเรื่องทั้งหมดในหัว เออ อาการเหมือนโดนมัด โดนปิดตา เสียงดนตรี เสียงคนเดินย่องย่องๆ
ค่ะ
เขาก็นึกขึ้นมาว่า เฮ้ย นี่มันเหมือนนักโทษที่กำลังจะโดนประหารเลยนี่หว่า แล้วไอ้เสียงเดินย่องย่องๆนั่นน่ะ เหมือนมีคนกำลังรำดาบอยู่รอบตัวเขา
รำดาบก่อนประหารเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็มีจริง ๆ ในประวัติศาสตร์นะ แล้วเสียงดนตรีกับเสียงฝีเท้ามันก็ค่อย ๆ เร่งจังหวะขึ้น เร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็เงียบกริบ
แล้วไงต่อคะ
พอเงียบปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงเหมือนดาบฟันผ่านอากาศเลยครับ ดังวืด
โห
แล้วก็ตามด้วยความรู้สึกเย็นวาบที่คอ เขาบอกแวบเสียวแวบที่คอจากซ้ายไปขวา เหมือนคมดาบเพิ่งผ่านไปเลย
น่ากลัวมากค่ะ แล้วเขาก็
สะดุ้งตื่นเลยครับ ทีนี้ตื่นกลับมาในห้องสภาพคือห้องสว่างเหมือนเดิมนะ แต่ตัวเขาสั่นเหงื่อแตกเต็มตัวเลย
โห รอดมาได้ แต่คงขวัญเสียน่าดู
แต่เรื่องยังพีคไม่หยุดครับ พอลืมตาตั้งสติได้ เขาก็มองไปที่กระจกเงาบานใหญ่ปลายเตียงนั่นแหละ
ที่เป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ภาพในกระจกแทนที่จะเป็นตัวเขาเอง กลับเห็นเป็นร่าง เอ่อ
เป็นอะไรคะ
ผู้ชายใส่ชุดสีแดง ไม่มีหัวครับ
ฮะ ไม่มีหัว
ครับ นั่งท่าเดียวกับเขาเลย พนมมือถือดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้วย
โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ ขนลุกไปหมดแล้วอะ
ยังครับยังมีเสียงเคาะดัง ตุบตุบตุบมาจากในตู้เสื้อผ้ากระจกนั่นอีก
พอแล้วมั้งคะ หนีเถอะ
ใช่ครับ คุณแก๊ปก็คิดแบบนั้นแหละ ตัดสินใจวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนกะจะล้างหน้าล้างตาเรียกสติ
ค่ะ
พอเข้าห้องน้ำปุ๊บ ไฟดับพรึบเลยครับ
โห เอาอีกแล้ว
ครับ จังหวะนั้นคือกลัวสุดขีดแล้วกำลังจะเปิดประตูห้องน้ำหนีออกมา
ค่ะ
ก็มีมือเย็นเฉียบเลยครับ มาคว้าข้อมือเขาไว้
กรี๊ดโดนจับตัวแล้วเหรอคะ
โชคดีที่เขาสะบัดหลุดครับ แล้วก็วิ่งพรวดออกมาจากห้องเลย ไม่ได้เก็บของอะไรทั้งนั้น วิ่งไปที่รถ สตาร์ทเครื่อง
แล้วก็ไปเลยเหรอคะ
ยังครับ เขานั่งสงบสติในรถแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยกมือไหว้ ท่องในใจว่า เออ ไม่ได้มาลบหลู่นะ ถ้าอยากได้ส่วนบุญก็มาดีๆ อย่ามาหลอกมาหลอนให้กลัวกันเลย
เราได้ผลไหมคะ
พออธิษฐานจบ ไฟในบังกะโลก็ติดพรึบขึ้นมาเหมือนเดิมครับ
โห อย่างกับรู้เรื่องเลย
เขาก็เลยเอาอ่ะ รีบกลับเข้าไปคว้ากระเป๋าของใช้จำเป็น แล้วก็ขับรถออกมาเลยครับ ไปหาโรงแรมในตัวอำเภอนอนแทน
เป็นใครก็ไม่กล้านอนต่อแล้วค่ะ
ครับผม พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ได้ไปเจอหัวหน้าหน่วยงานราชการที่ไปติดต่องานนั่นแหละ ก็เลยลองเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ฟัง
แล้วหัวหน้าว่าไงคะ
คำตอบที่ได้นี่คือเฉลยทุกอย่างเลยครับ หัวหน้าเขาบอกว่า ไอ้พื้นที่ตรงเกสต์เฮาส์นั้นน่ะ โดยเฉพาะตรงที่มีต้นโพคู่
ค่ะ
สมัยก่อนนู้นสมัยอยุธยาเลยนะ มันเคยเป็นลานประหารจริง ๆ ครับ
ลานประหาร
ใช่ครับ เอาไว้ประหารนักโทษหรือพวกเชลยศึก ซึ่งเขาว่าตามความเชื่อโบราณ การประหารมักจะทำในที่ที่มีต้นโพคู่
โห มีหน้าล่ะคะ ประสบการณ์ที่คุณแก๊ปเจอทั้งเสียงดนตรี รำดาบ ความรู้สึกเหมือนโดนฟันคอ ร่างไม่มีหัวในกระจก
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของสถานที่เป๊ะเลย เหมือนเขาได้ย้อนกลับไปสัมผัสเหตุการณ์ในอดีตเลยนะ
ฟังแล้วก็ อืม น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ สรุปคือ เรื่องนี้มันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ตั้งแต่ลางบอกเหตุเล็ก ๆ น้อยๆตอนแรก
ครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่เหมือนจริงมาก ๆ ตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นนั่น
ภาพสะท้อนในกระจกที่แบบพีคสุด
แล้วทั้งหมดก็มาลงล็อกกับข้อมูลประวัติศาสตร์เรื่องลานประหารพอดี
ๆ ค่ะ มันทำให้เห็นเลยนะคะว่าบางทีสถานที่ก็อาจจะเก็บความทรงจำหรือเอ่อพลังงานบางอย่างจากเหตุการณ์รุนแรงในอดีตไว้จริง
ใช่ครับ แนวคิดเรื่อง place memory หรือความทรงจำของสถานที่เนี่ย มันน่าทึ่งนะ คือเหมือนประสบการณ์ส่วนตัวของคุณแก๊ปเนี่ย มันไปจูนไปสัมผัสกับร่องรอยในอดีตตรงนั้นพอดี
ๆ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างประวัติศาสตร์ ความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็ปรากฏการณ์ที่เอ่อบางทีวิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายได้ไม่หมดนะคะ
ครับผม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
การที่คนคนหนึ่งถูกดึงเข้าไปสัมผัสอดีตที่น่ากลัวของสถานที่แบบเนี้ยมันอาจจะมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ลึกๆ หรือเปล่า หรือมันก็เป็นแค่ เอ่อเสียงสะท้อนจากอดีตที่ยังก้องอยู่รอวันจางหายไปเฉย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่ เอ่อ ทั้งเศร้าแล้วก็ขนลุกเหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ เล่าประสบการณ์ตรงเลยเกี่ยวกับเอ่อคุณลุงเก็บของเก่าที่รู้จักกันดี
ใช่ค่ะ ลุงคนนี้เป็นคนขยันนะคะ เลี้ยงลูกสาวสองคนคนเดียวเลย แบบว่าลำบากมาก แต่แล้ววันหนึ่งแกก็หายไป
อืม แล้วพอกลับมานี่สิครับ กลับมาแบบไม่เหมือนเดิมเลย
ค่ะ เรื่องนี้มันมีหลายอย่างผสมกันนะคะ ทั้งเรื่องชีวิต ความเชื่อ แล้วก็เอ่อเรื่องในชุมชนด้วย ก็น่าสนใจดีค่ะ ลองมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม เริ่มจากความสัมพันธ์ปกติก่อนเนอะ ครอบครัวผู้เล่าเขาก็เอ่อช่วยเหลือลุงแกตามปกติ
ค่ะ ก็เก็บขวดเก็บเสื้อผ้าเก่าๆไว้ให้ หรือมีอาหารก็แบ่งให้บ้าง เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะนะคะ
ครับ แต่แล้วสัญญาณแปลกๆ มันก็เริ่มมาตอนที่ลุงแกหายตัวไป แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนดึก
ใช่ค่ะ ตอนเจอนี่คือแกดูอิดโรยมาก พูดน้อยลง แล้วที่สำคัญเลยคือกลิ่น
ๆ กลิ่นนี่แหละครับ กลิ่นเหม็นรุนแรงมากแบบว่า ผู้เล่าบอกเหมือนกลิ่นซากสัตว์ตายเลย
โอ้แค่ฟังก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะคะ
ครับ กลิ่นนี่มันอาจจะตีความได้หลายอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องสุขอนามัย หรือมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างที่ไม่ดีที่มองไม่เห็นก็ได้
หลังจากนั้นไม่นาน ลุงแกก็มาอีก คราวนี้มาเช้ามืดเลยค่ะ แล้วก็มาขอของที่เอ่อแปลกมาก
ครับ
ขออะไรนะคะ
ขอชุดขาวสำหรับบวชชุดหนึ่ง แล้วก็ผ้าไตรกับผ้าอาบน้ำฝนอย่างละผืน
หืม ขอชุดบวช
ใช่ค่ะ แล้วกลิ่นเหม็นนั้นก็ยังอยู่นะคะ แถมผู้เล่ายังรู้สึกเหมือนเห็นรอยอะไรแปลกๆ ที่คอลุงในความมืดสลัวๆด้วย
คำขอนี่เอ่อสำคัญมากเลยนะคะ มันไปเชื่อมกับเรื่องที่รู้ที่หลัง แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้น เรื่องมันเศร้าก่อน
ค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นมีคนไปเจอศพผู้ชายในพงหญ้าหลังหมู่บ้าน
ครับ สภาพคือ
เน่าเปื่อยแล้วจำแทบไม่ได้
แต่จำได้จากเสื้อผ้าค่ะ เป็นชุดที่บ้านผู้เล่าเคยให้ไป ก็เลยรู้ว่าเป็นลุงเก็บของเก่า
อืม แล้วสภาพศพเป็นยังไงบ้างครับ
โหดมากค่ะ มีรอยเหมือนโดนปาดคอแล้วก็โดนทุบที่หัวด้วย ตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาเป็นสัปดาห์แล้ว
แกมาขอชุดบวชนี่นา
นั่นน่ะสิคะ ตรงนี้แหละที่มัน เอ่อ เหนือธรรมชาติมากๆ คือคนที่ตายไปเป็นสัปดาห์แล้วจะมาปรากฏตัว มาพูดคุยได้ยังไง
ใช่ครับมัน มันท้าทายความเข้าใจปกติเลยนะ เรื่องภพภูมิเรื่องวิญญาณอะไรพวกนี้
แล้วหลังจากรู้ข่าวการตายนะคะ ผู้เล่าก็เจอเรื่องแปลกๆอีก เริ่มจากได้ยินเสียงกระซิบในรถ
เสียงกระซิบ
ค่ะ เสียงกระซิบขอชุดบวชทั้งๆที่ขับรถอยู่คนเดียว
โห ขนลุกเลยครับ แล้วเรื่องชุดบวชนี่มันมันมีที่มาที่ไปนะครับ
ยังไงเหรอคะ
คือพอไปสืบถามลูกสาวแกหรือคนรู้จักนะครับ เขาก็บอกว่าลุงเคยบ่นบ่นว่าท้อแท้กับชีวิต แล้วก็เคยเปรยว่าอยากบวชหนีทุกข์
อ๋อ เหรอคะ งั้นที่มาขอก็คือ ความปรารถนาสุดท้ายของแก
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ คือเป็นสิ่งที่แกอยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำจิตมันก็เลยยังผูกพันอยู่กับเรื่องนี้
โห แล้วมันไม่ได้มีแค่เสียงนะคะ คุณแม่ของผู้เล่าก็เจอเหมือนกัน มาปรากฏตัวให้เห็นเลย ย้ำเรื่องเดิม ขอชุดบวช
ครับ แล้วก็มีที่อ่าพีคสุดเลยใช่ไหมครับ ที่ผู้เล่าเจอเองที่บ้าน
ใช่ค่ะ อันนี้น่ากลัวมาก คือมาแบบสภาพเละเลย หน้าเละ ตาโบ คอเวอะหวะ มาย้ำขอชุดบวชเสียงแข็งๆเลยค่ะ
โอ้โห
แต่พอพูดจบ แกก็ร้องไห้บอกว่าห่วงลูกสาวสองคน
อืม น่าคิดนะครับ คือถึงจะยังห่วงลูกซึ่งเป็นเรื่องทางโลกนะ แต่การปรากฏตัวการสื่อสารกลับน่ากลัวมาก มันอาจจะสะท้อนความทุกข์ความสับสนของวิญญาณหรือเปล่าครับ ความปรารถนาดีมันถูกบิดเบือนไปด้วยความเจ็บปวดตอนตายอะไรแบบนั้น
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วเรื่องมันก็ค่อยๆคคลายปมตอนที่ผู้เล่าตัดสินใจไปทำบุญใส่บาตรให้ลุงตอนเช้า
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ผู้เล่าบอกว่าตอนใส่บาตรเนี่ยรู้สึกเหมือนลุงมายืนอยู่ข้างๆเลยค่ะ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ พระที่รับบาตรท่านพูดขึ้นมา
ท่านพูดว่าอะไรครับ
ท่านพูดว่า เขาให้แล้วนะ อย่าไปเบียดเบียนเขาเลย เหมือนท่านรู้ท่านเห็นว่าวิญญาณลุงอยู่ตรงนั้น
โอ้ นี่ก็เป็นความเชื่อเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเลยนะครับ แล้วก็บทบาทของพระสงฆ์ที่เหมือนเป็นสื่อกลางช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ติดค้าง
ค่ะ แล้วพอพระพูดจบ ผู้เล่าก็เห็นวิญญาณลุงหันมายิ้มให้ เป็นยิ้มที่ยังดูน่ากลัวอยู่นะคะ แต่แล้วร่างแกก็ค่อยๆจางหายไป
เหมือนกับว่าได้รับส่วนบุญแล้วก็ไปสู่สุคติแล้วสินะครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เรื่องก็จบลงแบบเศร้าๆ แต่ก็ทิ้งอะไรให้คิดเยอะเลยนะคะ เรื่องความตายที่มันไม่ปกติ แล้วก็ความปรารถนาสุดท้ายที่มันยังแรงกล้าอยู่
ใช่ครับ กรณีนี้สะท้อนความเชื่อเรื่องจิตที่ยังผูกพัน เรื่องความปรารถนาที่ไม่สมหวังได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะเรื่องบวชเนี่ยเป็นกุศลใหญ่ที่คนไทยให้ความสำคัญ พอไม่ได้ทำมันก็กลายเป็นเหมือนพันธนาการหลังความตาย
ฟังแล้วก็ย้อนกลับมามองตัวเองเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งสำคัญที่เราอยากทำให้เสร็จก่อนตาย หรือจริง ๆ แล้วการเตรียมใจยอมรับความตายอย่างสงบ อาจจะสำคัญที่สุดหรือเปล่า